สวัสดีค่ะ วันนี้ได้ไม้ ทับทิม ชมพู เม็ดใหญ่มา ก็จะมา ซื้อน้องเข้ามาค่ะ ต้น20 บาท ต้น20 บาทนะคะ ได้น้องเข้ามา ก็ต้นใหญ่อยู่ ก็คิดว่าจะรอดเนาะ นี่นะคะ ได้มา วันนี้ก็จะมาลงกระถาง จะมาลงกระถาง น้องชมพู่ นี่นะคะ จะมาใส่กระถาง สวยไหมคะ ชมพู่ เอ้ยอะไรนะ ทับทิมชมพู ทับทิมชมพูเม็ดใหญ่ พูดถูกไหมคะ ถูกไม่ถูกยังไงคอมเมนต์มาด้วยนะคะ ว่าใช่ไหม ได้น้องเข้ามาก็จะมา ลงกระถางกัน เอามาโชว์ค่ะ โชว์คือ อยากจะมีบอนสีโชว์ <laughs> อยากมีบอนสีโชว์เหมือนคนอื่นๆเขา ก็เลย สั่งกับน้องเข้ามา ทางโซเชียล ก็ดีน้องเขาก็เอามาให้ มีของแถมด้วยมาให้หลายต้น นะคะ ก็เลยออกมาโชว์สักหน่อย มาโชว์ลงใน YouTube สักหน่อยนะคะ สวยไหมคะ จะมาปลูกลงกระถาง ลงกระถางสี เดี๋ยวนะคะ ฝากไว้ก่อนเนาะ นี่นะคะ นี่คือกระถาง ก็จะมาเอาน้องลงกระถางเลย ดินใส่สักหน่อย นะคะ จะมาน้องลงกระถางนะคะ นี่นะคะ ใส่ดินเรียบร้อย ลงกระถางใบใหญ่ ชื่อน้องเขาชื่อ ทับทิมชมพูเม็ดใหญ่ ก็จะมาลงกระถางสักหน่อย ดินผสมใบมะขามนะคะ ดินผสมใบมะขาม เห็นไหมคะ ลงกระถางแล้ว น้องทับทิมชมพูเม็ดใหญ่ ลงกระถางแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ อยากมีบอนสี กับเขา โอเคนะคะ น้องชื่อทับทิมชมพูเม็ดใหญ่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง kanchana p channel ด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ กดไลค์กดแชร์ กดดูกดให้กำลังใจช่อง kanchana p channel นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย